สวัสดีครับนานา เดี๋ยววันนี้แอดจะเอาปิดตาหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวพิมพ์ชลูดใหญ่มาให้นานาดูกันถึง5องค์ เลยนะครับ ก็จะมีเนื้อเหลือง2องค์ นี่เนื้อเหลือง นี่ก็เหลืองอันนี้เป็นขาว ส่วนเนื้อดำเนี่ย แอดว่าน่าจะเป็น ใบลานผสมคุกลักนะครับ นี่ก็อีกองค์หนึ่ง มวลสารเห็นไหมมวลสารก็เหมือนเหมือนกัน พิมพ์ทรงก็เหมือนเหมือนกัน เห็นไหมครับนะ ทีนี้เนื้อผงเนี่ย เราจะดูกันยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อผงแอดว่าดูไม่ยาก เนาะ เนื้อผงเนี่ยนาก็ต้องดูก่อนว่าเนื้อผงเนี่ย ต้องดูให้เป็นก่อนว่าเนื้อผงเนี่ยมันเป็นยังไงครับเนี่ยเนื้อผงไอ้เหลืองๆเนี่ยครับพวกเหลืองๆเนี่ย แล้วผสมกับตัวประสาน นี่ครับ กับตัวประสานน่ะก็คืออาจจะเป็นใช้น้ำมันตังอิ้วหรือ น้ำอ้อยน้ำผึ้งเป็นตัวประสาน ก็แล้วแต่ ละหลวงพ่อนะครับอย่างสมเด็จโตเนี่ยท่านใช้เป็นน้ำมันตังอิ้ว หลวงปู่ยิ้มเนี่ยแอดก็เชื่อว่าก็อาจจะใช้ น้ำมันตังอิ้วเหมือนกัน เห็นไหมครับ เนื้อหาเนี่ยพูดได้เลยว่าเหมือนสมเด็จโตเลย เหมือนพระสมเด็จเลยครับ ความจัดความอะไรอย่างเงี้ยครับ น้าก็ดูครับอันนี้เป็นผงใช่ไหมครับเหลืองๆนะครับน้าลองดูครับส่วนที่เหลืองๆนะ เหลืองๆแล้ว อันนี้เป็น เนื้อผงเป็นเนื้อผงหลัก แล้วผสมกับน้ำมันตังอิ้วหรือน้ำมันที่เป็นตัวประสานเนื้อพระนะ น้าต้องดูตรงนี้ให้เป็นก่อน พอน้าดูได้แล้วเนี่ยน้าก็ไปดู ส่วนผสมคือหรือว่าส่วนประกอบ ก็คือพวก ผงพุทธคุณที่เป็นขาวๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็น เปลือกหอยดิบ ที่ในพระสมเด็จก็มี แต่องค์ของหลวงปู่ยิ้มเนี่ย แอด ส่องไม่เห็น พระซุ้มกอนะครับเนื้อพระซุ้มกอเนื้อพระกำแพงนะครับหรือเนื้อหยกอะไรที่เขาว่า เขียวๆแดงๆนะครับจะไม่มีนะครับ อันนี้ส่วนผสมก็น่าจะแตกต่างกันออกไป อันนี้เนื้อเหลืองนะอันนี้เนื้อนี้จัดมากแอดชอบ คือน้ำประสานน่ะเนี่ยอย่างนี้ปึ๊บอันนี้ก็ ถือว่าอุ้ยเดี๋ยว องค์นี้ถือว่า น้ำยาประสานเนี่ยก็เยอะอยู่ เห็นไหมครับ แต่อันเนี้ยตอนที่พิมพ์ไปแล้วเนี่ย เนื้อเนี่ยตอนที่ก่อนที่จะกดพิมพ์เนี่ย แอดเชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะแห้งๆแล้วเริ่มจะแห้งๆ เนี่ย แต่ความหนึบนุ่มก็ยังมีให้เห็นนะ เนี่ย นะใช้2นิ้วขยายดูเนื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าแอดเชื่อว่าแอดทำคลิปมาน่ะ ชัดอยู่พอสมควรนะครับถ้าใช้มือถือดูอ่ะ นะก็จะเห็นมวลสารเห็นไหมครับมวลสารต่างๆอันเนี้ยมวลสาร ในองค์ หลวงของหลวงปู่ยิ้มอ่ะ คล้ายๆกับพระสมเด็จเลย ยกตัวอย่างเช่นถ้าพระสมเด็จเนี่ยมีสัก108อย่าง เอาแค่10อย่างพอสัก10อย่างเนี่ย ส่วนผสมเนี่ย ก็อาจจะมี5อย่างแล้วอีก5อย่าง ก็อาจจะแตกต่างกันไป แล้วแต่หลวงพ่อนะครับแต่หลักใหญ่ๆแล้วเนี่ยเป็น เนื้อผงเนี่ยเหมือนกันแน่นอน นะครับ อย่างเนื้อขาว เนี่ย แอดเชื่อว่า น่าจะน้ำยาน่าจะอ่อนนะครับน้ำยาประสานเนี่ยน้ำมันตังอิ้วอาจจะอ่อน เห็นไหม เนี่ย ส่วนเนื้อดำเห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนผสมเนี่ยเหมือนกันแต่ ส่วนผสมหลักเนี่ยแอดเชื่อว่าน่าจะเป็นผงใบลานแล้วผสมกับลักก็อาจจะเป็นใบลานคุกลักนะ อันนี้น้ำมันก็น้ำมันตังอิ้วน่าจะน้อยหน่อย ก็คือพอดีเหมือนกับเนื้อขาวอย่างเงี้ยนะ ถ้าน้ำมันตังอิ้วเยอะๆเนื้อดำเนี่ย ความจัดมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะสวยแบบนี้ เห็นไหมนะ หรือแบบนี้ก็ได้ แต่นี้แก่ปูนอยู่แล้วครับเนื้อผงแก่ปูนนะ นี่ก็ เนื้อผงแก่ปูนแต่ตัวประสานแอดเชื่อว่าเป็นน้ำยาประสานเนี่ย อาจจะทำให้พระเหลืองกับพระขาวได้นะ เนี่ย เพราะในการสร้างพระแต่ละครั้งเนี่ย แอดเชื่อว่าไม่ ได้สร้างวันเดียวเสร็จหรอกหรือ2วันเสร็จ3วันเสร็จอ่ะไม่น่าจะใช่ครับ แอดเชื่อว่าผสมไปแล้วก็ปั๊มไปผสมไปแล้วก็ปั๊มไปนะครับก็อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ ช่วงนี้ ในการแต่ละวันเนี่ยในการผสม มวลสาร กับเนื้อผงเนี่ย อาจจะไม่เท่ากันนะครับ บางองค์ก็ มวลสารผสมเนี่ยก็อาจจะน้อยอย่างเช่นองค์นี้สีขาวเนี่ยครับเห็นไหมครับ น้อยแต่ถามว่าเนื้อผงหลักเนี่ย ก็ยังจัดอยู่ ก็ยังมีความหนึบนุ่มนะครับทั่วองค์นะครับ เห็นไหมครับ แต่อย่างสีดำนี่ก็นี่อันนี้จัดด้วยมวลสารเห็นไหมครับ มวลสารเยอะเลยสีขาวๆเนี่ยนะ ที่เห็นชัดๆนะครับแล้วก็เล็กๆก็ยังมีอีกนะ ถามว่ามีรังผึ้งไหมก็อาจจะมีได้ครับแต่เราแยกไม่ออกว่าตรงไหนที่มันเป็นรังผึ้งนะ พิมพ์เดียวกัน เห็นไหมนะ เพราะว่าพระเนื้อผงเนี่ย ก็ต้องมี ส่วนประกอบใช่ไหม มี ส่วนผสมอื่นมาผสมใช่ไหมนะแต่ทีเนี้ยถ้าน้าไปส่องดูแล้วเนี่ยมันไม่มี ส่วนผสมเลยอ่ะเป็นเนื้อผงเลยอย่างเงี้ย แล้วเนื้อแข็งๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมนะ เห็นไหม เนี่ยมันก็ลักษณะเดียวกันกับวัดพับอะครับ เนี่ย เหมือนกันครับเนื้อจัดเหมือนกันเลยเนี่ย ถ้านาๆเล่นพระเนื้อผงเป็นเนี่ยแอดอยากจะให้นา ลองคิดดูเกี่ยวกับเรื่อง บางขุนพรหม09ก็ได้ครับ บางขุนพรหม09เนี่ยก็จะมีความหนึบนุ่มแบบนี้เลย แต่เป็นพระใหม่กว่าของหลวงปู่ยิ้ม เห็นไหม ก็จะดูไม่เก่าเท่ากับหลวงปู่ยิ้ม เห็นไหมครับ ซึ่งพระใหม่เนี่ยถ้าแก่น้ำมันเนี่ยทำความเก่าแบบนี้ไม่ได้หรอก เห็นไหมบางขุนพรหมปี17ก็ได้ครับ17กับ09เนี่ย17เนี่ยแก่น้ำมันมากเลยส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไร มีน้อยก็มีอาจจะเป็นโรยผงด้านหลังหน่อยหนึ่งแค่นั้นเอง เห็นไหม คือเนื้อผงเนี่ยทำเก่ายากนะครับนะไม่ใช่ง่ายๆนะ เนี่ย เพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ยครับตัวน้ำยาประสานเนี่ย มันจะเก่ายากครับ เนี่ยมันต้องใช้เวลาตกผลึกเนี่ย ทำมายังไงก็ไม่เป็นแบบนี้ครับนะ ของใหม่นะ แอดเชื่ออย่างนั้นนะ เนี่ย อย่างองค์เนี้ย ก็จะมีช่วงแขนเนี่ยครับเนี่ย ก็จะมีดำๆมีลงรักปิดทองอยู่หน่อยหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็น ลูกศิษย์ลูกหาอาจจะ เอามาปิดเองนะครับ เห็นไหมรักเลิกนี่ก็เก่าแล้วนะไม่ได้ดำเงาอยู่แล้ว ทีนี้แอดอยากจะแนะนำอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยคือพระเนี่ยการดูเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ขนาดเนี่ยครับนะเนื้อแบบเนี้ย นะก็ลองดูครับ เนื้อแบบเนี้ยนะ ยังแอดก็เชื่อว่ายังมีคนชอบกับไม่ชอบ แล้วถ้าเป็น พระที่ลงรักปิดทองลงรักเนี่ย ทั้งองค์อ่ะ แอดถามหน่อย ก็ได้ดูแต่ว่าความเก่ากับไม่เก่านี่ยิ่งหนักกันเข้าไปใหญ่เลย ดูได้แต่ความเก่าของรักแค่นั้นเองน่าจะยากกว่า แบบที่ไม่มีรักหรือเปล่านะ ถ้าน้าเนี่ย ยังไม่ได้มีความชำนาญหรือ ยังดูไม่ขาดหรือความมั่นใจนะไม่มีเนี่ยแอดก็อยากให้น้าเนี่ย เล่นแบบที่ไม่ได้ชุบรักนะครับ ไม่ได้ชุบรักทารักกันนะครับ เพราะว่าจะเล่นยาก นะครับ เพราะมันจะมองไม่เห็นมวลสาร ขององค์พระเลย อันนั้นจะน่ากลัวกว่านะครับถึงแท้เนี่ยครับแอดก็ไม่อยากให้น้าเสี่ยงนะครับ ถ้าเล่นเนี่ย แรกๆเนี่ยให้น้าเนี่ยเล่นเนื้อเนี่ยครับเนื้อขาวเนื้อเหลืองก่อนดีกว่า มันน่าจะพิสูจน์ได้ดีกว่า ที่จุ่มรักหรือทารักกันนะ เนี่ย สวยเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวแอดให้ดูด้านหลัง เรามาดูด้านหลังกันนะเห็นไหม เนื้อผงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะจัดไปทุกองค์นะครับ แล้วแต่ อย่างแอดชอบเนี่ยครับเนี่ยความจัดของแอดเนี่ยนะก็ลองดูครับใช้2นิ้วขยายดูนะก็จะได้เห็นนะครับ ว่าเนื้อท่านจัดขนาดไหน เนี่ยครับ เนื้อแบบนี้แอดเชื่อว่า ไม่น่าจะมีเยอะ น่าจะหายาก จัดเนี่ยหมายถึงเนื้อปูนทั้งเนื้อปูนแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยครับ นะครับ นี่อย่างองค์ขาวนี่ด้านหลังไม่มีเลยมีแต่มีน้อยเห็นไหมนะ เนี่ยพระส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือจะมองเห็นส่วนผสมน้อยนะ แต่ก็ต้องมีนะแต่หลักใหญ่ๆเนี่ยนะต้องดู เนื้อผงทั้งองค์เนี่ยครับนะต้องดูให้หนึบนุ่มเอาไว้ก่อนนะครับส่วนผสมก็มีเนื้อผงแล้วก็น้ำยาประสาน ก็อาจจะเป็นต่างอิ้วนะครับ ของปลอมเนี่ยทำไม่ได้นะครับปลอมมาเนี่ยครับเร่งให้เก่าเร่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะน้ำมันนะครับแต่อันนี้เนื้อจัดเพราะว่าเป็นส่วนผสมนะครับ เนี่ย ปูนเปลือกหอยเนี่ยครับปูนเปลือกหอยดิบเนี่ยนะ แล้วยิ่งเป็น เนื้อใบลานคุกลักหรือเป็นเนื้อดำผมเรียกเป็นเนื้อดำแล้วกันครับ ของปลอมเนี่ย ทำเก่าลำบากมาก ไม่เหมือนกับทาลักชุบลักนะครับถ้าทาลักชุบลักเนี่ยเขาไปอบความร้อนค่อยๆอบความร้อนหรือไป เอาไปตากแดดเนี่ยครับ ลักก็จะมีความเก่านะครับ แล้วนะเห็นตรงคำว่าตรงนี้นูนๆไหมครับสังเกตไหมครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นเนี่ยครับช่วงนี้ครับ เนี่ย จริงๆแล้วจะดูเป็นมือปิดตาด้วยซ้ำ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยข้อศอก นี่ก็เป็นข้อศอก ตรงนี้ก็เป็นหน้าแข้งเห็นไหม ก็จะมี คล้ายๆกัน จะเหมือนเป็นพระสองหน้านะแต่ด้านหลังก็จะเป็นลางๆ แต่ตรงนั้นน่ะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่แอดเชื่อว่าในการ เอาพระออกจากแม่พิมพ์เนี่ย องค์นี้จะเห็นได้ชัดแอดเชื่อว่าเขาน่าจะบีบ ตรงคอเนี่ยครับ จะพอดีมือเลย แล้วเนื้อก็เลยจะปิ้นออกมาเพราะเนื้อยังไม่แห้งก็จะปิ้นออกมาครับ แล้วส่วนตัวแล้วนานาเล่นกันยังไงครับอย่างนี้นานาชอบไหมนานาเล่นไหม เห็นไหม แต่เนื้อเหลืองเนี่ยน่าจะจัดมากกว่าเนื้อขาวนะครับ เพราะว่าที่จัดเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นน้ำยาประสานมากกว่า นะครับ นี่ลมเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับนะ เรามาดูองค์แรกก่อน อยากให้นานาเห็นความจัดของเนื้อ ถ้ายังไม่ชัดนานาก็ขยายเอานะครับขยายจาก มือถือนานาดูเอานะครับ เนี่ยครับที่แอดบอกว่าเวลาเขาเอา หยิบเนี่ยครับ พอดีเลยครับ เนี่ยครับดึงออกมาเนี่ยครับตรงนี้เลยปูดๆออกมาหน่อย เนี่ยครับ ดึงออกมาจากแม่พิมพ์ครับ พอดีเลย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นรอยพอดีเลย เห็นไหมนะ แอดคิดแบบนั้นนะครับมันแล้วแต่ทฤษฎีใครทฤษฎีมันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเหลือง อีกอันอันเนี้ย แอดชอบองค์นี้มากสุดนี่อันนี้ก็อ่อนหน่อย เห็นไหมนะแต่มวลสารเนี่ยเหมือนกัน พิมพ์เดียวกันเห็นไหม องค์นี้ก็จับอย่างนี้เหมือนกันพอดีมือเลยครับนะเวลาดึงออกมาครับฟับเห็นไหม เห็นไหมนะ แต่ตรงนี้ไม่ปูดก็ได้นะมันแล้วแต่ตอนที่เอาออกจากแม่พิมพ์นะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับเหมือนไหมครับนะ พิมพ์เดียวกันนะครับลักษณะเดียวกัน เห็นไหม เดี๋ยวนะผมให้ดูอย่างนี้ครับ เนี่ย อย่างองค์เนี้ยเส้นขอบเนี่ยขอบแม่พิมพ์เนี่ยเขาเข้าไปข้างในเพราะเขาบีบแล้วก็ดันเข้าไปข้างในเห็นไหมครับ นี่ส่วนองค์นี้ เข้าไปเล็กน้อยเห็นไหมครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะเพราะว่าเอาพระมาให้น้าดู5องค์เปรียบเทียบมันก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อขาวกันนะครับเนื้อขาว นี่ พิมพ์เดียวกันไหมครับ พิมพ์เดียวกัน เห็นไหมนะ ดูขอบเห็นไหมครับลักษณะเดียวกัน เห็นไหม องค์เท่ากันด้วยครับดูเฉพาะเนื้อขาวก่อน ให้ดูชัดๆเนี่ยครับ เนี่ย ดูความหนึบนุ่ม ของเนื้อผงนะครับ เนี่ยครับ ตรงหน้าแข้งเนี่ยก็ถือว่าจัดเลยนะครับ เนื้อนี่ สมเด็จเลยครับเป็นพระเนื้อสมเด็จเลย ความจัดก็เหมือนกันเลยนะ แต่องค์นี้มวลสารน้อยเห็นไหมครับแต่ก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับลองดูใต้ฐานกันนะ นี่ครับ มีนะครับแล้วก็หนึบนุ่มนะครับ เห็นไหมอันเนี้ยก็จะมีมวลสารอื่น เม็ดเนี่ยครับเม็ดดำๆเม็ดแดงเนี่ยครับ ส่องไปแล้วก็ต้องเจอมวลสารนะครับ ถ้าน้า ส่องพระเนื้อผงแล้วไม่มีมวลสารนะครับ น้าก็อย่าไปเล่นดีกว่า เพราะว่า พระเนื้อผงเนี่ยมวลสารเนี่ยเยอะแยะไปหมด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล็กๆที่ชัดๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น เปลือกหอยนะครับเปลือกหอยดิบนั่นแหละครับ เอามาตำๆแล้วก็เอามาผสมไปครับ เนี่ย เราไปดูเนื้อดำกัน นี่ เห็นไหมนะ เนี่ยขาวๆเนี่ย เป็นเปลือกหอยดิบนะครับ เห็นไหมนะเนี่ยบุ๋มลงไปเลยนะครับตรงช่วงนี้เห็นไหม เนี่ย แอดเชื่ออย่างนั้นนะครับจับอย่างนี้ครับเอาออกจากแม่พิมพ์นะครับนะ แล้วก็ดึงออก นี่ครับ อันนี้แอดให้เป็นเนื้อใบลานคุกลักกันนะครับนะ เราก็ไปดูส่วนผสมครับดูมวลสารนะเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็มีน้ำยาประสานเห็นไหมครับ แต่อันนี้ยังไม่ ตัวน้ำยาประสานเนี่ยยังน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าพอดีแล้วนะครับ เนี่ยครับ ลักก็เป็นสีเทาไปแล้ว ครับ เนี่ย อันนี้ก็มวลสารเยอะนะครับนะ แอดเชื่อว่าน่าจะ เล่นแบบนี้ดีกว่า ที่น้าจะไปเล่นแบบ ชุบลักทาลักอ่ะน้าก็จะมองไม่เห็นเนื้อเลย เห็นแต่ลักอย่างเดียวครับแล้วก็ไปเถียงกันเก่าไม่เก่าเก่าไม่เก่าครับ ซึ่ง แอดอยากจะให้นานาเล่นแบบนี้ครับไม่ใช่ทาลักอะครับ เพราะขนาดนี้ยังเถียงกันเลย เล่นไม่เล่นเล่นไม่เล่นครับยังเล่นบางคนยังเล่นไม่เหมือนกันเลยนะบางคนยังไม่ชอบบางคนชอบครับ แล้วนับภาษาอะไรกับการทาลักจุ่มลักครับยิ่งหนักกับกันเข้าไปใหญ่นะ เห็นไหมครับแบบนี้นะน้าชอบกันไหมล่ะ เนี่ยครับเดี๋ยวเราดูอีกอันหนึ่งครับเนี่ยครับเหมือนกัน พระเหมือนกันนะครับ เห็นไหม เหมือนกันล่ะครับนะ เห็นไหมครับ อย่างองค์นี้ครับก็ดึงขึ้นมาเลยมันก็จะเป็นโหนกหน่อยนึงเนี่ยนะครับดึงขึ้นมาครับ เพราะพระยังไม่แห้งครับดึงขึ้นมาก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าแน่นนะครับกดพิมพ์ไปแล้วพระแน่นนะครับก็ต้องใช้แรงดึงนะครับ พระข้างหลังก็จะเป็นโหนกครับ เห็นไหมล่ะ เนี่ย ขนาดเนี้ยไม่ได้มันไม่ได้ ทาลักจุ่มลักนะเนี่ยครับเป็นเปลือยๆอย่างเงี้ยครับ แอดมีความเชื่อก็ยังเถียงกันนะครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ นี่ เห็นไหม แล้วนานาชอบเนื้อแบบไหนครับ แต่แอดเนี่ยชอบแบบนี้ครับ แก่น้ำมัน สวยมากครับ ในส่วนตัวแอดนะ แล้วนานาชอบแบบแอดเหมือนกันไหมล่ะ เนี่ยอย่างนี้ดูง่ายสำหรับน้าไหม แอดอยากรู้ครับ ถ้า นานาดูเหมือนแอดชอบเหมือนแอดนะครับ แอดอยากให้ นานาเนี่ยช่วยพิมพ์หนึ่งให้แอดหน่อย แอดจะได้รู้ว่ามีคนเล่นเหมือนแอดไหม นะครับถ้าน้าดูแล้วน้าบอกไม่ชอบเล่นไม่เหมือนแอดก็พิมพ์2เราเห็นต่างกันได้นะครับ คลิปเราคลิปมหาชนนะครับ แต่นานาก็ เบาๆมือหน่อยแล้วกันนะครับถ้าไม่ชอบครับ เอาแค่พิมพ์2ก็พอนะครับถ้านานาไม่ชอบ เพราะบางคน พิมพ์มาครับไม่ชอบหน้าแข้งไอ้เบื้อกอย่างเงี้ยครับตบท้ายด้วยไอ้เบื้อกครับมัน ดูแล้วมันไม่ดีครับ มันไม่ให้เกียรติกันนะครับ ผมอาจจะดูไม่เก่งเท่าน้านะ หรือน้าอาจจะดูไม่เก่งเท่าผมครับมันก็แล้วแต่นะครับ แอดก็ไม่ได้ดูเก่งทุกอย่างไปนะครับของบางอย่างที่แอดเล่นอาร์ตแอดก็มีหลัก คิดหลักในการที่แอดจะพิจารณานะ เนี่ย สวยไหมล่ะนะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ก็ ฝากไว้ครับนะท่านไหนชอบก็พิมพ์1ให้แอดหน่อย ท่านไหนไม่ชอบก็พิมพ์2นะครับ ก็ยาวแล้วครับแอดก็ขอจบคลิป ก่อนดีกว่าครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยววันหลังว่างๆ แอดจะมา เอาองค์อื่นเอาอีก4องค์เนี่ยมาทำแบบนี้ให้นาๆดูครับ แต่องค์นี้แอดชอบครับจัดดีครับ เนื้อเหมือนวัดระฆังนะครับอ้อ เดี๋ยวนะครับ นี่ อันนี้เป็นวัดระฆังของแอด เนี่ยครับเดี๋ยวแอดให้ดูมวลสาร เห็นไหม แต่ระฆังเนี่ยเขาดูเก่าเลยเห็นไหม เนื้อผงเหมือนกันไหมนะเหมือนกันเลย เห็นไหม เห็นไหมนะ เนี่ย เนื้อผงก็ต้องมีมวลสารเห็นไหม พระสมเด็จก็ต้องมีมวลสารถ้าพระสมเด็จไม่มีมวลสารนี่ก็ วางไว้ก่อนดีกว่านะ เนี่ยครับ เหมือนไหมนะเหมือนเลย จะบอกว่าหลวงปู่ยิ้มเนี่ยไปได้พระเนื้อสมเด็จมาก็ได้ครับเนี่ยครับเนื้อผงปูนเนี่ยครับส่วนผสมเนี่ยเหมือนกัน เฮ้ยชัดไหม เหมือนกันเลย เห็นไหมนะ ไปดีกว่าครับนะนานแล้วครับลาตรีสวัสดิ์แล้วครับนะ